สวัสดีครับ
สวัสดีครั บ วันนี้พบกับช่องสองโปร Channel เหมือนเดิมนะครับ
ใช่แล้วครับ และวันนี้นะครับ ซึ่งเดือนนี้นะครับ เป็นเดือนเกิดของพี่โปรเจคเดือนกันยายน และพี่โปรเจคนะครับ เกิดวันศุกร์สีฟ้านะครับนะ และวันนี้นะครับ เราจะไปหาของสีฟ้า กินกัน ใน เซเว่นโอเค แล้วไปกันเลย มาถึงกันแล้วเข้าไปกันเลย โอเคครับ แล้วเราก็มาหานะครับอันจะมีของสีฟ้าให้เราไหม มันก็จะหายากนิดหนึ่งนะครับพี่เจคครับ
ของของอะไรก็ได้ของกินอะไรก็ได้ของอะไร
ใช่ ของกินอะไรก็ได้ที่มันเป็นสีฟ้านะครับ ไม่ใช่ถุงนะครับ ถุงสีฟ้าไม่ได้นะครับ
หรือว่าของอะไรก็ได้ ของอะไรก็ได้ที่มันเป็นสีฟ้า ขนมก็ได้
ใช่ใช่ใช่
ของสิ่งของอะไรก็ได้
ไปดูสิ
สิ่งของอะไรก็ได้ สิ่ง
น้ำสีฟ้ามีไหม หลังจากเดินหากันมาสักพักนะครับ เราก็มาเจอนี่
เรโมเฟน ผมชอบ <laughs> เฟน
แล้วก็เจอนี่นะครับ
เจบุรีเจบุรีเจบู เจบูเรโมเฟน
เมนทัลเป็นลูกอม
เจบูเร
เม็ดสีฟ้าข้างในแบบนี้
อยากกินเจบู
แล้วก็อันนี้พี่เจกเอ้ยไม่ใช่อันนี้สิ นี่เม็ดข้างในมันก็เป็นสีฟ้าเหมือนกันพี่เจกจะเอาอันไหน
ใช่ อืม
อันนี้แล้วกันเนาะ
โอเค
โอเค
และอาหารอีกอัน
แล้วก็สีฟ้านี่ครับคือข้างในมันนะครับ ข้างนอกมันก็เป็นสีขาวนะพี่เจกแต่ไส้ข้างในมันมีสีฟ้าด้วยใช่ไหมโอเคอ่ะ
ใช่ กับสีน้ำเงิน
พอผ่านอยู่ได้
ไหนอ่ะ
เรามาดูมุมนี้กันบ้างไอศครีมนะครับ จะมีไอศครีมสีฟ้าไหมครับพี่เจครับ มีแต่ถุงสีฟ้านะครับอันนั้นน่ะ กล้วยไอติมกล้วยมีสีฟ้าครับโชว์หน่อยครับเลย แล้วเราก็มาค้นหาน้ำสีฟ้าเราก็มาเจอนี่ชอ เจลลี่สีฟ้า สีฟ้าก็จะหายากนิดนึงนะครับ เราเน้นแค่ว่าข้างในเป็นสีฟ้านะครับ แต่ถ้าเป็นซอง ขนมสีฟ้าก็ไม่ได้นะครับ ซองไม่ได้นะครับ ต้องเป็นข้างในขนมสีฟ้านะครับ โอ้โหนะครับ
ผมเจออันนึงที่เป็นสีฟ้า เป็นของเล่นด้วย
เออ ของเล่นสีฟ้าก็ไม่ได้นะครับพี่เจครับ no no ครับ no no ครับ
No.
หรือว่าจะเอาน้ำตาลสีฟ้าว่าไม่ใช่ครับน้ำตาลเป็นสีขาวครับ โอ้โหมีจะ
เดินถอยหลัง
มีอะไรอีกไหมครับ มาม่าก็ ซองสีฟ้าอาจจะมีแต่ว่าข้างในมันก็ไม่ใช่สีฟ้านะครับ ทางด้านนี้ก็ไม่มีนะครับ นี่ อ่าแต่ ขวดสีฟ้านะครับโยเกิร์ตครับ แต่ข้างในไม่ใช่สีฟ้านะครับ โอ้โหเบเกอรี่ครับ เราเปลี่ยนเบเกอรี่เป็นสีฟ้าได้ไหมครับ เปลี่ยนเบเกอรี่เป็นสีฟ้านะครับ แล้วเราก็มาเจอนี่นะครับ โอ้เยลลี่ครับ มีสีฟ้าอยู่บางตัวครับ กินได้แค่สีฟ้านะครับพี่เจครับ โอเคครับ
ฮะ
ทาโร่ครับ เราเปลี่ยนเส้นทาโร่ให้เป็นสีฟ้าได้ไหมครับ เปลี่ยนเต่าทองให้เป็นสีฟ้าได้ไหมครับ โอเคครับ ถั่วก็ไม่มีสีฟ้านะครับ โอเคครับแล้วตอนนี้เรากลับมาถึงบ้านกันแล้ว เรามาดูว่าของสีฟ้าของเราจะได้อะไรกันบ้างนะครับรถหนึ่งคันเอาไม่ใช่แป้ว อ่าโอเคอันนี้นะครับ
อันนี้อันหนึ่งกับอันนี้กับอันนี้
มีนะครับ ฮิโตะนะครับ ซึ่งเป็นเหมือนลูกอม เคี้ยวเคี้ยวเคี้ยวหนึบซึ่งข้างในนะครับไส้มันจะเป็นสีฟ้าสีน้ำเงินอะไรอย่างนี้นะครับโอเคเราก็ยังเราก็ให้อยู่นะครับ
ใช่
ให้เป็นสีฟ้าได้อยู่นะครับ
โอเค
แล้วก็อันนี้นะครับน่ากินมากเลยครับโอ้โหเป็นเยลลี่นะครับ เจลลี่ของ อ่าเจลลี่ไลท์นะครับมีนี่วุ้นข้างในเป็นเม็ดๆอย่างนี้ด้วยนะพี่เจกโอ้โหดูดิว้าว
โอ้
สวยงามมากเลยน่ากินมาก
รสก็บอกว่าน่ากิน
โอเคแล้วก็ไอติมของเราใกล้จะละลายแล้วนะครับ นี่มันห่อหุ้มด้วยสีฟ้านะครับพี่เจกกินได้แค่สีฟ้าข้างนอกนี่นะครับ <laughs> แล้วก็อันนี้นะครับ โอ้โห มันเป็นเหมือนกับ อมยิ้มนั่นแหละเนาะเหมือนกับอมยิ้มนั่นแหละ แต่ว่ามันแค่แบบ มีผงข้างข้างล่างข้างล่างเนี่ย ให้จิ้มจิ้มแบบ
ใช่
เปรี้ยวๆหวานๆอะไรอย่างเงี้ยเนาะเหมือนแต่รูปทรงมันก็คือ ขวดนมของน้องเกดนั่นเลย
ให้น้องเกดดูจุดๆ
แล้วก็ที่พิเศษนะครับ อันนี้นะครับ เราไม่รู้นะครับ เราหยิบไปหนึ่งชิ้นไปที่แคชเชียร์เขาก็บอกว่า ได้แถมฟรีอีกหนึ่งอันนะครับเมนทอลนะครับ เราก็เลยได้มาสองอันเลยเย้ และสุดท้ายนะครับ อันนี้นะครับ เป็นเยลลี่ครับ ของเพมอนั่นเองนะครับ ซึ่ง มันก็ไม่ได้มันมีสีฟ้าหมดหรอกครับนั่น <laughs> สีเหลืองเยอะเป็นส่วนใหญ่ด้วยซ้ำครับ ก็คงจะเสร็จน้องเกรซนะครับ ส่วนสีฟ้านะครับของพี่เจคครับจะมีกี่อันเดี๋ยวเรามาลุ้นกันครับ ว่าพี่เจคจะได้กินสีฟ้ากี่ชิ้นครับ ข้างในนี้นะครับ โอเคครับ พี่เจคกินอะไรก่อนดีครับ แม่ว่าต้องเป็นไอติมนะครับ เพราะว่ามันจะละลายนะครับ โอ้โห กินกันไปเลยครับ แล้วนี่นะครับ ไอติมครับ เกือบละลายนะครับ ดีที่ข้างนอกมันเป็นเจลลี่เนาะมันก็เลยยังไม่ละลายเนาะแต่สีชมพูข้างในตรงข้างล่างมันละลายแล้วใช่ไหม
ละลายแล้ว
นี่ เริ่มละลายไปแล้วนะครับ โอเค ให้พี่เจคกินไอติมเลยครับ โอ้ย้อยละย้อยละ โอ้ยไหนปอกเปลือกให้มันเหมือนเหมือนกล้วยสิเหมือนในรูปอะที่มันปอกเปลือกออกมาเหมือนกล้วยอย่างเงี้ย อุ้ยข้างในมันมีไส้ช็อกโกแลตด้วยใช่ไหม
อือฮึ
เออเดี๋ยวรอดูพี่เจคกัดเป็นไส้ช็อกโกแลตออกมานะลอกออกมาได้ไหม
โอ้โหละลายแล้ว
ละลายลงมามันย้อยลงมาที่มือแล้วครับเพราะว่าอากาศข้างนอกร้อนมากนะครับทุกคนมันทำให้ไอติมเราละลายเร็วมากเราเลยรีบซื้อแล้วรีบกลับมา
เพราะว่าทำทำตามรูปแบบนี้ไม่ได้แล้วแหละผมต้องกินเข้าไปเลย
เพื่อรีวิวนะครับ เออมันก็คงเป็นโอกาสของพี่เจคที่ได้กินไปเลยเพราะว่ามันละลายนะครับความจริงนี่พี่เจคต้องกินได้แค่สีฟ้าข้างนอกนะครับ <laughs> โอเค ไหนดูสิไส้ช็อกโกแลตข้างในโอ้โหไหลเยอะดิ
ช็อกโกแลต
ไหลเยอะเหมือนลาวาเลยโอ้โห ลาวาสีช็อกโกแลตครับ โอเคให้พี่เจคกินไอศกรีมกันไปก่อนนะครับเดี๋ยวเรามารีวิวอันต่อไปนะครับ อ่ะอันต่อไปนะครับเราจะเอา
เออเออ
เจลลี่นะครับ
เออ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  เออเออเปิดไฟ
เปิดได้ไหม แม่เปิดไว้ให้ก่อนแล้ว
นี่มันเป็นมือเหมือนปลาหมึก
โอเคเรามาขอดูน้ำสีฟ้าๆของมันกันหน่อยสิ ดึมดึมดึมอย่างนี้เลยนะครับทุกคนดูมันมีเยลลี่อยู่ข้างในนะครับเป็นเม็ดๆนะครับ
แม่กินไว้ก่อนผม
เออแม่แอบชิมไปแล้วว่ามันน่าอร่อยมากเลยอ่ะ
นี่ผมผมแม่แม่ผมเห็นว่าแม่อร่อยมากผมก็เลยอยากลองชิม
เออชิมเลยครับ เป็นยังไงบ้างครับบีบมันขึ้นมาครับมันจะดูดขึ้นยากหน่อยเพราะมันเป็นเจลลี่เลยอ่ะงึดๆเลยอ่ะงึดๆเป็นไงบ้าง
เออ อร่อยมาก
โอ้ อร่อยมากแม่ก็ว่าแล้วมันต้องอร่อยแน่ๆเลยอ่ะ โอเค อ่าชิมพอหอมปากหอมคอนะครับครับ เราก็ไปอันต่อไปนะครับพี่เจคครับ อ่ะอันต่อไปนะครับพี่เจคเลือกอันไหนครับ
นี่
โอ้ขวดนมน้องเกดนี่เอง
มันมีลูกกีตาร์ด้วย
โอ้มีกีตาร์ด้วยโอเคเอาเปิดเลยครับแกะได้ไหม เออมันให้ดึงลงไปหนึ่งสองสามเลยใช่ไหม โอเคเปิดฝาเลย
อ้าว
โอ้โหเหมือนหัวจุกนมของน้องเกดจริงๆครับ แล้วก็ผงมันอยู่ข้างในใช่ไหมครับเดี๋ยวลองชิมรสชาติที่ยังไม่จิ้มผงก่อนสิชิมรสชาติที่ยังไม่จิ้มผม เป็นไงรสชาติเป็นยังไง มีความรสชาติยังไงหวานหรือเปรี้ยวหรืออะไร
หวาน
หวานเลยใช่ไหมเป็นรสเหมือนบลูเบอร์รี่หรือเปล่าสีเนี่ย
ต่อไปลองจิ้มดูนะ
อ่ะ ลองจิ้มผงดูนะครับโอ้โหดูไหนดูดิ
แล้วก็ลองโชว์มาดู
อู้ผงแบบเต็มๆนี้เลยนะครับอืม
เหมือนเหมือนมี เหมือนเหมือนคราบ
เหมือนเกล็ดน้ำตาลไหมเหมือนเกล็ดน้ำตาลอะเนาะลองชิมดิว่ามันจะ
แล้วก็แล้วก็มันเหมือนมีอะไรคาบคาบติดตรงเนี้ย
อืมนั่นแหละเหมือนเกล็ดน้ำตาลแหละลองชิมดูว่ามันจะเป็นหวานเหมือนน้ำตาลหรือมันจะเป็นรสเปรี้ยวๆเป็นยังไง หวานหวานหรือเปรี้ยวๆเอาเหรอหวานหวานเปรี้ยวๆใช่ไหมโอเค
หวานกับเปรี้ยวมันผสมกัน
อ่ามันชื่ออะไร ดิปเปอร์กิน บลู บลูราสเบอร์รี่นะครับ โอเคโอ้ยเราลืมบอกไปว่าวันนี้พี่เจคใส่เสื้อตัวนั้นน่ะ เสื้อตัวที่พี่เจควาดที่คลิปคลิปที่เราไปถ่ายทำที่ เจ เจ Market อะเนาะโอ้นี่ไง สีมันก็จะแบบจางลงไปบ้างตามตามการซักนะครับ แต่ก็ ก็ก็โอเคอยู่เนาะ
อืม
ว่ามันเหมือนกับเป็นฝีมือของเราเองอะ
อย่าลืมไปเช็คถูกแล้วก็คำว่าโปรเจกต์โปรเกต
เดอโปรเจกต์กับน้องโปรเกสด้วยแล้วก็มีอะไร
อันนี้คือโป โปโปเกตกับ
มีกระเป๋าด้วย พี่โปรเจกต์บอกว่าตรงนี้คือกระเป๋าเสื้อนะครับ กระเป๋าที่ล้วงไม่ได้นะครับ กระเป๋าลองหนนะครับ โอเคอ่ะเอาต่อไป โอเคนะครับอันต่อไปพี่เจกจะเลือกอันไหนครับ รสเหรอครับพี่เจกกินรสใช่ไหมครับ รสสีฟ้าของน้องเกดนะครับ โอเคไม่ใช่ อ่ะเลือกอันไหนดีครับ
รถจะรถจะเลือกให้เอง
รสจะเลือกเหรอ
เอาอันนี้
โอ้อันนี้เองคือฮิโตะ เคี้ยวนึบนะครับเขาบอกเย็นสองชั้นนะครับโอ้โหตายูโรนะครับอ่ะมาเลือกเอานะครับเอาที่มันเป็นสีฟ้านะครับพี่เจก
อืมสีเขียวให้ใครกินก็ได้
เลือกที่มันเป็น เออใช่แต่ว่าแต่แต่คลิปวิดีโอเนี้ยพี่เจกต้องกินได้แค่สีฟ้านะครับนอกคลิปก็อาจจะไปกินสีอื่นได้ครับ
สีเขียว
แกะได้ไหมโอ้โหโอ้โห
โอ้โห คือแกะไม่ได้เลยมั้ง
อ่าไหนดูดิจะเลือกสีฟ้าถูกหรือเปล่า
เออ เออ ผมต้องหลับตาสุ่ม
ถ้าหลับตาสุ่มจะได้สีอะไรเฮ้ยได้สีฟ้าจริงๆด้ว
เย้
ย โอ้โหแกะเลยครับ
เฮ้ยเฮ้ยแกะยากจัง แกะได้แล้ว
นะ ไหนเขาเราขอดูที่มันเป็นสีฟ้าของมันชัดๆหน่อยดิ มันเหมือนในรูปไหม เฮ้ย นี่นะครับ เฮ้ย มันก็จะมีไส้ข้างในสีฟ้านะครับโอ้โหเยี่ยมเลยครับเคี้ยวหนึบๆเลยครับพี่เจครับ
อ่ะ
อือหืออือหือ เหนียวหนึบติดฟันเลยครับโอ้โหโอ้โอ
อืมสด้ชื่น
มันเย็นสดชื่นเลยใช่ไหมเออเย็นสดชื่นซาบซ่าเลยให้ดูสิมันบอกนี่ เย็นชุ่มคอหอมชื่นใจซ่าสามสไตล์เลยนะครับอืม สีเขียวมันน่าจะไม่เผ็ดไหมรู้สึกเหมือนว่าไม่เคยกินเหมือนว่าสีน้ำเงินนะมันจะแบบ
อืม
เย็นแบบเผ็ดๆนิดนึงอ่ะสีฟ้าก็จะเป็นแบบเย็นๆธรรมดาแล้วสีเขียวก็จะเป็นแบบสดชื่นอ่ะเย็นสดชื่นเหมือน เหมือน ธรรมชาติอะไรอย่างเงี้ยเออ
อืม เดี๋ยวผมจะก็
โอเค
นี่ผมจะหลับ
โอเคครับ ต่อไปนะครับพี่จะเลือก
หนึ่งสอง
เมนทอลนะครับ แกะมาหนึ่งอันก่อนครับโอ้เราได้ฟรีมาหนึ่งอันครับ เราไม่รู้ว่ามันได้ฟรีด้วย เจ๋งมากเลย
อืมอืมแกะยากจริงๆเลย
แกะได้ไหม
แกะไม่ได้
เดี๋ยวแม่แกะให้
โอเค
อ่ะโอเค เปิดฝาเลยครับ
เดี๋ยวดูมันเปิดเปาะนะ
อ๋อ
สามสองหนึ่ง
ดังไหม
เปาะ
เออเปาะเลยครับ ไหนดูสิครับ เม็ดสีฟ้าครับโอ้
มันสีเขียวทะเลเลยอะ
เหมือนฟ้าทะเลครับ ชิมเลยครับ เป็นยังไงครับรสชาติ เย็นสดชื่นไหม เย็นสดชื่นสบายมากเลยเหรอ
เย็น เย็นมากเย็นมากเย็นกว่าอันนี้
เหนียวไหม เหนียวหนึบไหมอันไหนเหนียวหนึบกว่ากัน
อืม
อันเมื่อกี้
เอาสีฟ้าไหม
ฮิต ฮิตโตะเหนียวหนึบกว่าใช่ไหมโอเคอุ้ยมันหอมมากเลยแม่ได้กลิ่นมาถึงนี่แล้วพี่เจค ได้กลิ่นหอมของเมนทอลมาถึงนี่เลยอ่ะ สุดยอดบากสุดยอดมันหน่อยขอดูข้างในมันหน่อย
อัน
ขอดูข้างในมัน
อันอีกอันเดี๋ยวให้แม่กิน
โอ้โหมันสีฟ้าจริงๆนะครับโอ้โห
แม่ลองชิมไหม
อ่ะโอเคครับและชิ้นสุดท้ายของเรานะครับ คืออันนี้นะครับ
น่า
เคมอล
น่ากินจังเลย
อ่าเขาบอกว่ามันจะเป็นเยลลี่แบบนี้กัมมี่ลอยน้ำนะครับ เราก็เลยเตรียม แก้วน้ำมานะครับ มาดูกันนะครับว่ามันจะลอยน้ำได้จริงหรือเปล่า อ่ะพี่เจแกะดูนะครับว่า มันจะมีสีฟ้าของพี่เจกี่ชิ้นนะครับ เดี๋ยววางดูดิ วางดูดิมันมีกี่ชิ้น
ไอ้ฉลาม
มีสีฟ้าแค่
หนึ่งอ่ะ
หนึ่งชิ้น
นี่คือฉลามเอง
ไหนดูดิเป็นรูปอะไรนะ
ฉลาม
ไหนดูดิหันหน้ามันมา
ฉลามน่ารักอ่ะ
โอ้ยเป็นรูปน้องฉลามอ้าปากฟันแหลมแบบนี้เลยนะครับ
น่ารัก
โอเคเดี๋ยวให้พี่เจค พา มันลอยน้ำนะครับ อุ้ย เฮ้ยมันลอยน้ำครับผู้ชม เดี๋ยว
ลอยน้ำได้จริงไหม
หันหน้ามันขึ้นมา นี่ไงโอ้น้องฉลามว่ายน้ำไปแล้วครับ
ผมนึกว่ามันจะตั้งสิ
เออมันไม่ตั้งมันนอนลอยแบบนี้แหละมันนอนลอยอย่างนี้เนี่ย โอเคอ่ะพี่เจกกินได้
เออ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  ฉลามเปียก
ฉลามเปียกน้ำจับฉลามมาจากน้ำแล้วแล้วก็กินเข้าไปเลย
ฉลาม
งืมงืมเป็นยังไงบ้างครับ
ตอนนี้กลายเป็นฉลามแล้ว
โอกาสเป็นฉลามแล้วครับฉลามนั้นจับงับขึ้นงับงับเสร็จผมนั้นจับคุณงับ โอเค เป็นยังไงบ้างหนึบหนึบ รสชาติอ่ะ
อร่อย
อร่อยหวานหวานไหมหวานเยอะไหมหวานไม่เยอะเท่ากับลูกอมพวกนั้นเนาะ โอเค
อันนี้อร่อยมากอร่อยมาก
เอองั้นเราเอาเก็บไว้สีเหลืองไว้
พอ พอจุ่มกับน้ำ
แบ่งให้น้องเกดเนาะเพราะน้องเกดเกิดวันจันทร์สีเหลือง โอเคนะครับและสำหรับการรีวิวหาของกินสีฟ้าที่เซเว่นของพี่โปรเจกต์นะครับ ก็ได้ของตามนี้เลยนะครับ อืม
วัน วันอื่นจะทำ
เออแต่ความจริงอ่ะเราเจอน้ำอัดลมด้วยเนาะน้ำแฟนต้าใช่ไหม เออที่มันเป็นสีฟ้าแต่ว่าเป็นขวดใหญ่นะครับเราเจอแต่ขวดใหญ่เราหาขวดเล็กมันไม่มีนะในตู้ไม่มีขวดเล็กเลยเราก็เลยเจอแต่ขวดใหญ่แต่เราไม่เอามาดีกว่าเนาะเพราะว่าเด็กเล็กไม่ควรกินน้ำอัดลมเยอะนะครับโอเค และสำหรับ
ต้องเป็นเด็กตัวชนะ
คลิปวิดีโอนี้พี่โปรเจกต์ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับแล้วพบกันใหม่คลิปวิดีโอหน้านะครับฝากกด
ไล่
ไลค์ กดแชร์ กดติดตามพี่โปรเจกต์ด้วยนะครับสวัสดีครั
ครับ
บ